สวัสดีค่ะ Hi guys, today we're gonna show you how to prepare pumpkin juice. I selected super easy and nutritious menu for this COVID nineteen period. วันนี้เราจะมาทำน้ำฟักทอง เมนูสุขภาพที่เลือกสรรมาสำหรับช่วง COVID สิบเก้า นะคะ Not to miss my next videos, please subscribe and share to your friends. Thank you. เพื่อไม่ให้พลาดเมนูถัดๆไป ช่วยกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Very simple ingredients starting from pumpkin, sugar and salt. ส่วนประกอบง่ายๆ มีแค่ฟักทอง น้ำตาล แล้วก็เกลือ Let's start the process. เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ We start with peeling off pumpkin skin, then cut it into pieces. เราเริ่มจากปอกเปลือกฟักทองออกแล้วก็หั่นออกเป็นชิ้นๆนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำให้ท่วมฟักทองหน่อยๆนะคะ Then just add water a little bit higher than the pumpkin level. Then just boil it for about ten or fifteen minutes or until the pumpkin becomes softened. แล้วเราจะต้มไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าฟักทองจะนิ่มนะคะ ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วนะคะ ลองใช้ส้อมจิ้มดูก็ได้นะคะ ถ้าเริ่มนิ่มแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ Now the pumpkin become softened and you can just use the fork to test if it's soft enough. Like this. It's ready now. จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะคะ Just turn off the heat and just leave it cool down. พอฟักทองเย็นลงแล้วเราจะนำมาปั่นนะคะ When the pumpkin cool down, we gonna blend it. Just add the pumpkin boiled water into the blender. เราจะเติมน้ำต้มฟักทองลงไปให้ท่วมฟักทองนะคะ Then blend it. แล้วก็ทำการปั่นนะคะ จากนั้นเทลงไปในหม้อนะคะ And then pour it into the pot. If you like lighter juice, you can sieve out. ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำใสๆก็สามารถที่จะกรองกากออกได้นะคะ จากนั้นเราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ Then we're gonna boil it with low heat for about five to ten minutes. ระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถเติมน้ำตาลได้ตามชอบนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่เติมเพราะว่าจะทำเป็นเมนูสุขภาพค่ะ During this you can add some sugar as you like, but today we won't.
For healthy recipe. You can also add some salt. เพื่อนๆสามารถเติมเกลือได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าเติมน้ำตาลก็ควรเติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ If we add sugar, we should add also some salt. ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ Now it's gonna be ready for served. Here we go, the super easy, healthy and delicious pumpkin juice. ได้ออกมาแล้วนะคะ น้ำฟักทองที่ทำง่าย ดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ขอให้มีความสุขกับเมนูนี้ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ Just try to do it yourself to enjoy it and be healthy. Happy Songkran Day. แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดๆไปนะคะ See you again in my next videos. Have a nice day. Bye. สวัสดีค่ะ.